ตั้งแต่ผมเป็นผู้แทนราษฎรมา 7-8 สมัยแล้วตั้งแต่ปี 2535 ไม่มีผู้นำคนไหนที่จะถูกประชาชนกลนด่า แล้วไม่สำนึก ไม่มีสำนึก ควายแพะ วัว ผมสอนได้นะฮะ ถ้าบอกไปทางผิดมันไป แต่ว่าท่านนายกวันนี้ไม่รู้สำนึกอะไรเลย วันนี้ยังมาถามว่าผมผิดอะไร ผู้นำรัฐมนตรีต่างประเทศบราซิลการทูตล้มเหลวทำให้ได้วัคซีนโควิดจำนวนน้อยนี่เขาลาออกแล้ว รัฐมนตรีมหาดไทยจอร์แดนพร้อมรัฐมนตรียุติธรรมละเมิดมาตรการล็อกดาวน์เขาก็ลาออกนี่คือนักการเมือง นายกรัฐมนตรีอิตาลีประกาศลาออกแสดงความรับผิดชอบควบคุมโควิด-19ไม่ได้ นี่ข่าวประเทศไทยอื้อฉาวทั้งทองหล่อทั้งภูเก็ตทั้งอะไรทั้งนายกรัฐมนตรีคนนี้ ถูกปรับ ฝ่าฝืนมาตรการของกทม.ไม่สำนึก เราทำผิดกฎหมายเองเราเป็นตัวอย่างประชาชนได้ที่ไหนทำไมไม่ลาออก เพราะไร้สปิริตยังไง ผู้นำแบบนี้น่ากลัวที่สุดแล้วประเทศไทยจะล่มจม ล่มจมแน่นอน ผมจะเริ่มต้น ด้วย ความเศร้า ที่เกิดจากผลงานการแก้ปัญหาโควิดของรัฐบาล มีครอบครัวหนึ่ง มีสมาชิกอยู่5 คน พบการติดโควิด คนแรก ได้ส่งไปศูนย์รักษาไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น ในขณะที่รอครอบครัวอีก5 คน แม่ได้ตายไป อีก5 คนพ่อลูก ไม่รู้ชะตากรรม นี่คือกรุงเทพนะฮะ พอไปนนทบุรี สลด หนุ่มติดโควิด โทรบอกพี่สาว รอไม่ไหวแล้ว ก่อนที่จะพบศพลอยน้ำในเขตจังหวัดนนทบุรี ท่านประธานครับ ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ด ถึงขนาดว่า ปักป้ายกลางเมือง บอกไม่ไหวแล้ว ประยุทธ์ออกไป ตำรวจก็ไปถาม ก็พบข้อความว่า ทุกข์ของคนไทยทั้งแผ่นดิน ตายทั้งแผ่นดิน บริหารเศรษฐกิจล้มเหลว โควิด -19 ล้มเหลว มีเยอะแยะมากครับอันนี้คือเสียงสะท้อนจากประชาชน ตั้งแต่ผมเป็นผู้แทนราษฎรมา 7-8 สมัยแล้วตั้งแต่ปี 2535 ไม่มีผู้นำคนไหนที่จะถูกประชาชนกลนด่า แล้วไม่สำนึก ไม่มีสำนึก ท่านประธานครับ ผมมีสัตว์เลี้ยงที่บ้านเยอะฮะควายแพะ วัว ผมสอนได้นะฮะ ถ้าบอกไปทางผิดมันไป แต่ว่าท่านนายกวันนี้ไม่รู้สำนึกอะไรเลย วันนี้ยังมาถามว่าผมผิดอะไร ในการบริหารประเทศในการแก้ปัญหาเนี่ย ท่านประธานครับมันเริ่มต้นที่ปัญหาใช่ไหมครับ ปัญหาเวลานี้คือโรคระบาด ครั้งใหญ่ ยังเสนองบประมาณแบบปกติผมพูดในสภาแล้วมันไม่ได้ เวลานี้มีไหมรัฐบาลมีคนไม่มี มีหมอที่เก่งกาจอาสาอยู่แนวหน้า ต้องให้สวัสดิการให้ค่าเบี้ยเลี้ยงให้อะไรเขาอันนี้ก็มีปัญหาอยู่บางทีก็เบิกไม่ได้ เวลานี้มีเงินไหม มี ยืมครั้งแรกตั้งแต่ปี 2563 ออกพระราชกำหนดพระราชกฤษฎีกาพระราชกำหนด ตั้งแต่เดือนเมษาใช้มาเนี่ย มาเข้าสภามิถุนา63สาธารณสุขใช้ 45,000 ล้าน สำหรับดูแลเรื่องเหล่านี้เรื่องระบาดโควิด เสร็จแล้วเมื่อเดือนมิถุนาก็เข้ามาอีกขอ 500,000 ล้าน วัตถุประสงค์กำหนดชัดเจนในมาตรา 5บอกว่าใช้สำหรับกู้เงินไปตามพระราชกำหนดนี้ จะนำไปใช้เพื่อการอื่น ไม่ได้ นอกจากหนึ่งเพื่อแก้ปัญหาการระบาดของโรคโควิดจากเชื้อไวรัสโคโรนา นี่ไงฮะ เงินทองอนุมัติจากสภานี้ไปเยอะ สรุปแล้วว่าท่านมีคนมีหมอที่เก่งกล้ามีโรงพยาบาลทั่วประเทศ พร้อมที่จะรับ มาตรการคนป่วยมีเงิน ไม่ใช่ไม่มีเงิน แต่ว่าการจัดการของรัฐบาลห่วยแตก แย่มาก เวลานี้ผมเอาวิกฤตที่สุดก็คือว่า โรงงานถูกปิด ส่งทหารไปดูแล ให้กินข้าววันละห่อใช้ได้ที่ไหนเงินมหาศาลทำไมไม่จัดการ เวลานี้เวลาคน ต้องการว่าจะไปตรวจดูว่าตัวเองติดไหม คนธรรมดาไปไม่ได้ ต้องเป็นกลุ่มเสี่ยงมีญาติมีอะไรติดค่อยตรวจได้ ทำไมไม่ให้คนธรรมดาไปตรวจได้ เอาแค่ตรวจ rapid scan rapid test ตรวจแบบ5 นาทีอ่ะ เหมือนคนไปตรวจความดันใช้เครื่องของตัวเองอ่ะ ทำไมไม่เปิดทั่วประเทศ ใครเดินเข้าไปก็ตรวจให้5 นาทีรู้ ถึงแม้ว่าผลอย่างนี้ไม่ใช่มาตรฐาน แต่มันจะเป็นเครื่องชี้วัดให้ประชาชนได้รู้ว่าเขาสมมุติว่าออกเป็นบวกเป็นลบเขารู้เขาจะต้องไปต่อที่ไหน ท่านประธานที่เคารพ แก้ปัญหาจากเฉพาะหน้าในการปิดโรงงานวันนี้ ก็ใช้ไม่ได้ ไม่มีมาตรการเลยรองรับในอนาคตเลย วันนี้ ผมเห็นผู้ว่าราชการจังหวัด หลายจังหวัด ใช้กฎหมายอันเดียวกันพูดคนละภาษา ผู้ว่าราชการแถวภาคเหนือท่านหนึ่งดี ท่านบอกว่ายินดีต้อนรับประชาชนจังหวัดของเขากลับเพื่อที่จะดูแลตัวเอง อันนี้ผมก็เห็นข่าวท่านประธานผมต้องชื่นชม ท่านประธานก็ออกข่าวบอกคนนครพนมกลับมารักษาตัวที่บ้านนี่ผมชื่นชมจริง มันต้องอย่างนี้เสร็จแล้วมีผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดไหนไม่ได้จำไม่ได้ บอกว่าใครกลับมา ที่จังหวัดตัวเองจะโดนจับ บ้าหรือเปล่าเนี่ย การบริหารรัฐบาลกฎหมายอันเดียวกันเพราะฉะนั้นท่านประธานครับผมอยากจะฝากว่าสปสช.ที่ใช้เงินเรื่องนี้ ให้เขาเบิกไปเถอะ ให้คนธรรมดาอย่างผมเนี่ยอยากตรวจ ให้เดินเข้าไปตรวจ ใช้วิธีการตรวจแบบพิเศษ5 นาทีรู้ผล ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องใหญ่ ต้อง2 วัน48 ชั่วโมงไม่ใช่ ให้เขาไปตรวจก่อนเพราะเครื่องเหล่านี้เช่นเครื่องวัดความดันนี่ เราไปตรวจ1 นาทีเรารู้มันก็แนวโน้ม 70-80% อยู่แล้วสเปคมันก็90 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ ท่านประธานครับ เวลานี้ ผมฝากไปยังรัฐบาล ที่มีผู้นำไม่มีสำนึก ในความรับผิดชอบต่อประชาชนเลย แล้วรัฐมนตรีก็เป็นไปด้วย เราจะทำยังไงดีเสนออะไรรัฐบาลก็เสนอเหมือน ไม่รับรู้อะไรเลย ผลการปราบปรามหรือผลจากโรคระบาดนี้เนี่ย ทั่วประเทศผู้นำเขาเป็นยังไงฮะ ผู้นำรัฐมนตรีต่างประเทศบราซิลเขาลาออก หลังจากถูกวิจารณ์ว่าการทูตล้มเหลว ทำให้ได้วัคซีนโควิดจำนวนน้อย นี่เขาลาออกแล้ว ประเทศ รัฐมนตรีมหาดไทยจอร์แดนพร้อมรัฐมนตรียุติธรรม ลาออกหลังจากถูกกล่าวหาถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าละเมิดมาตรการล็อกดาวน์ ไปร่วมกับงานปาร์ตี้ ร้านอาหารแห่งหนึ่งเขาก็ลาออกนี่คือนักการเมือง นี่ข่าวประเทศไทยอื้อฉาวทั้งทองหล่อทั้งภูเก็ตทั้งอะไร ทั้งนายกรัฐมนตรีคนนี้ ถูกปรับฝ่าฝืนมาตรการของกทม.มีหลักฐาน ไม่สำนึก เราทำผิดกฎหมายเองเราเป็นตัวอย่างประชาชนได้ที่ไหนทำไมไม่ลาออก เพราะไร้สปิริตยังไง ผู้นำแบบนี้น่ากลัวที่สุดแล้วประเทศไทยจะล่มจม ล่มจมแน่นอน ท่านประธานครับ นายกรัฐมนตรีอิตาลี ประกาศลาออกแสดงความรับผิดชอบ ที่ควบคุมโควิด -19 ไม่ได้ ขณะนั้นประชาชนเสียชีวิตจำนวนมาก แล้วนี่ต้องประชาชนต้องถมชีวิตลงไปเท่าไหร่ คนไร้ยางอายถึงจะได้สำนึก ต้องลาออกนายกรัฐมนตรีเท่านั้น พอประกาศภาวะฉุกเฉินรับผิดชอบแต่ผู้เดียวไง ใช้ทหารดูแลสบคอะไรไม่รู้ เดี๋ยวนี้หมอ อัดอั้นตันใจ รวมทั้งรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขด้วยผมรู้ เนี่ยเพราะอำนาจอยู่กับนายก ท่านประธานครับ นอกจากนั้น เขาลาออกจากเก้าอี้รัฐมนตรีสโลวาเกีย หลังจากถูกวิจารณ์ว่าการตกลงซื้อวัคซีน กับรัสเซีย ไม่มีฝีมือมีเงื่อนงำ แต่ว่าประเทศไทยซื้อ ซีโนแวค มีคำเล่าลือว่าบอกไอ้โดสหนึ่งต้องได้เท่าไหร่นิติภูมินวรัตน์พูดไว้ชัดเจน ต้องใช้ ต้องได้ค่าคอมมิชชั่นหรือค่าใต้ต้นเท่าไหร่ มันมี จำนวนมหาศาลเพราะฉะนั้น ผมอยากบอกประธานว่า แม้ไม่มีสำนึก แม้ว่าคุ้นเคย กับการใช้ปลายกระบอกปืนยึดอำนาจ แต่วันนี้คุณประยุทธ์ คุณกำลังบอกว่าจะเปลี่ยนผ่านไปประชาธิปไตยใช่ไหม คุณมาฝึกรับฟังใช่ไหม ท่านประธานครับสุดท้ายเนี่ย หลานสาวผมเองอยู่ป.6 เขาไปอ่าน คำพูดคนในออนไลน์ เขาก็มาบอกผม ตาตา ประเทศอเมริกาโชคดีนะ ผมบอกโชคดีอะไรเขามีไบเดน เขามีผู้นำไบเดน แต่ประเทศไทยเรามีผู้นำเป็นไบโพล่า ผมไม่รู้ว่าไบโพล่าคืออะไรผมเลยถามก็เลยรู้ว่าจริงว่า นายกรัฐมนตรีไทยเป็นอย่างนั้น ในวิกฤตก็ยังมายิ้ม ผมบอกว่าถ้าไม่ผิดผมบอก เราได้ผู้นำเป็นคนบ้าแล้วนี่เราจะไปทำไง เราจะทำยังไงเราหยุดไม่ได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมอยากเรียนประธานก็คือว่า นโยบาย ที่ผู้ว่าที่ท่านประธานที่หลายคน วันนี้ ก่อนพูดผมโทรศัพท์ไปคุยกับผอ.โรงพยาบาลบ้านดุง โรงพยาบาลยุพราชบ้านดุงอยู่เขตเลือกตั้งผม บอกท่านผอ.ถ้าบอกว่าผมจะประกาศว่าพี่น้องอุดร อำเภอทุ่งฝนอำเภอสร้างคอมอำเภอพิบูลรักษ์อำเภอบ้านดุง ถ้าใครติดโควิดให้รีบกลับไปรักษาที่ยุพราชบ้านดุงท่านพร้อมไหม ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบอกพร้อมครับ ขอให้บอกมา เราจะจัดการรถไปรับแล้วส่งเข้าโรงพยาบาลรักษาขณะนี้ภาวะสถานการณ์ของโรงพยาบาลในเขตเลือกตั้งผมพร้อม ที่จะรับคนป่วยกลับบ้าน เพื่อไปรักษาอย่างมีประสิทธิภาพและมีความพร้อม นั่นคือสิ่งที่ผมฝากท่านประธานว่า นโยบายรับคนป่วยกลับบ้านเพื่อไปรักษาที่บ้านเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วสปสช.ต้องให้ทั้งค่ารถสปสช.ต้องให้คนธรรมดาที่อยากตรวจแบบรับบิดเทส แบบ5 นาทีรู้ ต้องให้ค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลไปทุกโรงพยาบาลนี่คือข้อเสนอครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ